ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีตัวเครื่องนะครับ เครื่องสี่จังหวะ ตัวเครื่องแล้วก็มีก้านนะครับนี่ ก้านยาวเลยทีเดียว แล้วก็มีสายสะพาย อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับในการประกอบนะครับ น็อต เครื่องมือน็อตแล้วก็แฮนด์จับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้จะเป็น เอ็นนะครับ มีแบบเอ็นมาให้ด้วย แล้วก็มีใบมีดที่เป็น วงเดือนนะครับ ใบมีดวงเดือนแบบนี้นะครับ นี่เลย สุดยอดเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลย เราใส่สายคันเร่งแล้ว เดี๋ยวเราจะตั้งคันเร่งนะครับ วิธีดูนะครับก็คือ เวลาที่เราเร่งเนี่ยเร่งสุดเราก็จะมาดู ชุดไกเร่งตัวเนี้ย ชุด ลูกเร่งตัวเนี้ยว่ามันเปิดสุดหรือเปล่านะครับ เวลาที่เราเร่งนะครับเร่งสุดแล้วมันเปิดสุดนี่ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าเราเร่งสุดแล้วมันยังเปิดไม่สุดเนี่ยเราต้องปรับตรงนี้นะครับ นี่ปรับตั้งตัวนี้ให้มันตึงๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าว่า เราเปิดไกเร่งสุดแล้วไอ้ตัวใน มันก็เปิดสุดแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือระยะ แล้วก็ปล่อยให้มันมีระยะฟรีนิดนึงนะครับ ปล่อยให้ตรงนี้มีระยะฟรีนิดนึง อย่าให้มันตึงเกินไปนะครับ เพราะว่าเผื่อบางจังหวะเราจะต้องตั้งผ่อนตั้งเร่งนะครับ ถ้ามันตึงเกินไปมันจะตั้งเบาไม่ได้นะครับ ตั้งเบาเกินไป ถ้ามันตึงเกินไปมันจะเบาไม่ได้นะครับ อันนี้แล้วมันก็จะมีระยะฟรีนิดนึง เราก็จะใส่ฟองนะ อันนี้จะเป็นไส้กรองนะครับ ไส้กรองแบบฟองน้ำ แล้วก็ปิดเข้าไปเลย แต่ก่อนปิดเดี๋ยวเรามาเสียบสายก่อน สายตัวนี้มันเป็นสายดับเครื่องเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็เสียบแดงไปแดงลบดำไปดำนะครับ มันจะเป็นสายที่ต่อพ่วงไปที่สวิตช์กลไกเร่งนะครับ เอาไว้ใช้ในการดับเครื่องนะครับ อันนี้ก็ปิดเข้าไปเฉยๆนะครับ วิธีการถอดตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ ใช้มือบีบตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ปิดเข้าไป เอาละเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกัน เติมน้ำมันเครื่อง อันนี้เราต้องเติมน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ วิธีการเติมเราก็ตั้งให้มันตรงๆแบบนี้แหละ ตั้งให้มันตรงๆแล้วเราก็ ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไป ให้มันแค่เสมอขอบพอนะครับ อย่าให้มันล้นออกมา ใส่เสมอขอบนะครับ เราก็เพื่อนๆว่ามันได้กี่ซีซีนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตะแคงนะครับ เพราะว่ามันใส่ลำบาก ตะแคงแล้วก็ กะเอาดูก่อนดีนะครับ ผมว่าเยอะประมาณน่าจะประมาณ 200-300 ซีซีนี่แหละครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่เหมือนกัน เดี๋ยวเติมไปสักหน่อยแล้วเราก็ค่อยมาวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกัน ล้นนะครับ ล้น เลย ล้นไปหน่อย ล้นไปหน่อยนะครับ แล้วก็เอาออก เพราะว่าประมาณ 200 ซีซีนั่นแหละครับ ไม่เยอะ เติมเยอะไปหน่อย <laughs> แล้วก็เยอะแล้วก็ตะแคงออกนะครับ นี่ ตั้งให้ตรง แล้วก็ให้มันอยู่เสมอบ่าก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะเกิน ใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันก็ไหลทิ้งเปล่าๆนะครับ มันจะดันออกไปที่ฝาสูบหมด นี่ พอ นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่เสมอบ่าพอละ นี่ครับ อันนี้ผมใส่แค่เสมอบ่านะครับ พอมันเสมอบ่าแล้วก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะเกินนะครับ แล้วเราก็ปิดฝา แค่นั้นเอง วิธีการวัดง่ายๆนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราก็จะมาลองดึงดู ผมยังไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำมันรถเลย ลองดึงดูนะครับว่ามันลื่นดีเนาะ